ครับน้ำดื่ม drinking water นะครับผม เป็นกทมนะครับผมเป็นของกทมที่เขาเอามา ติดตั้งนะครับไว้สถานที่ต่างๆ อยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับผมกทมน้ำดื่มสะอาด clean drinking water คือมันจะมีสองหัวนะครับผมสองหัวจ่ายน้ำนะครับแบบนี้คือสิ่งที่เราจะเตรียมเตรียมมาก็คือขวดน้ำ หรือว่าแก้วน้ำอะไรก็ได้ สวัสดีครับทุกคน ทุกคนรู้ไหมว่า ทางกทมเขาได้มีการ ตั้งจุดกดน้ำ ดื่มฟรีนะครับผมทั่วกรุงเทพสองร้อยจุดนะแล้วก็ที่นี่สวนลุมพินีนะครับผม ก็มีแล้วนะครับผมจุดหนึ่งนะนี่ข้างหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวสูตรพาทุกคนไปดูกันว่าเป็นแบบไหนนะครับผม อ่าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับผมที่มี จุดกดน้ำดื่มฟรีอัตโนมัตินะครับผม ที่ทุกคน หิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะครับ คือมันจะมีแบบ ทั่วกรุงเทพนะครับผมไม่รู้ว่าทั่วไหมแต่ว่ารอบๆกรุงเทพนี่มันจะมีสองร้อยจุดนะครับผม นะมันจะเป็นตู้กดน้ำนะทุกคนเห็นไหมสีสันสวยงามมากทุกคน อ่า ไปเราไปดูกัน ซึ่งตอนนี้เปิด เปิดให้ทุกคนได้มากดน้ำกันนะครับผมก็ สามารถมา ใครแบบ เอาน้ำมาจากบ้านนะครับผมแล้วก็น้ำหมดก็มาสามารถมากดเติมได้นะครับจุดนี้ฟรี ฟรีนะครับ แต่ศูนย์ไม่ได้เตรียมแบบ ขวดน้ำมาเลยทุกคน นี่ครับผม ทุกคนคิดเห็นยังไงครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมว่าเป็นยังไงคือ มันโอเคไหม แต่ศูนย์ว่ามันโอเคมากๆเลยแหละนะครับผม อ่านี่ครับ น้ำดื่ม drink water นี่ครับน้ำดื่ม drinking water นะครับผม เป็นกทมนะครับผมเป็นของกทมที่เขาเอามา ติดตั้งนะครับไว้สถานที่ต่างๆ อยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับผมกทมน้ำดื่มสะอาด clean drinking water คือมันจะมีสองหัวนะครับผมสองหัวจ่ายน้ำนะครับแบบนี้คือสิ่งที่เราจะเตรียมเตรียมมาก็คือขวดน้ำ หรือว่าแก้วน้ำอะไรก็ได้ทุกคนนี่ นะครับผมจุดนี้ก็มีจุดห้ามอยู่นะเนี่ย ห้ามใช้ ห้ามใช้ตะกั่วบัตรกรีในการซ่อมโดยเด็ดขาด อืมทุกคน นะครับ ก็เป็นน้ำสะอาดนะครับผม นี่ ก็มีแบบที่ที่รองแบบนี้นะครับผมเวลาเรากรอกน้ำน้ำหล่นมันก็จะ อ่าหล่นลงไปข้างล่างนะครับผมอืม ในศูนย์จะไปกดนะเพราะว่าศูนย์ไม่มีขวดน้ำเลยทุกคน สวยนะดูนะเดี๋ยวมันเหมือนอะไรนะ ทุกคนคล้ายไหม <laughs> นี่มันคือสีแบบอยู่จุดอ่าแบงคอกครับทุกคนจุด อ่า สะพานรถไฟอ่ะทุกคนอยู่ที่อ่าแยก ปทุมวัน มันสีเดียวกันเลยแหละนะครับผม สีเดียวกันเลย นี่เขาเพิ่งเพิ่งทำใหม่นะเนี่ย เพราะว่า อันนี้ เขาเพิ่งแบบ ยางมาตอย เพิ่งจะเอามาแบบทำเป็นทางขึ้นแบบนี้นะครับผม อ่าก็คือ ใช้ได้แล้วนะครับผม ใช้ได้แล้ว มันสีเดียวกันเลยละทุกคนดู นะครับผมบางบางท่านก็ว่ามันเป็นสีเหมือนโลตัสนะเนี่ย นะครับผม แต่มันมีหลายสีนะมันมันไม่ใช่แบบสีเดียว มันมีสีฟ้า สีเขียว สีชมพูนะครับผม แล้วก็สีม่วง คือมีหลายสีมากๆนะครับผมมันทำให้สวยนะวัสดุที่เขาทำก็เป็นเด็กอย่างดีเลยทุกคนแล้วก็ เป็นสแตนเลสนะครับผมจุดที่เรากดน้ำมาจุดที่เขาบรรจุน้ำมันก็เป็นสแตนเลสนะ นี่ ทุกคนว่าโอเคไหม มันเหมือนอะไรทุกคนเหมือนเอ่อ มันไม่เหมือนแบบจุดกดน้ำที่เราเคยเห็นกันนะอันนี้มันอาจจะเป็นดีไซน์ใหม่ปะ นะ หรือว่า ศูนย์เพิ่งเคยเห็น ทุกคนอาจจะเห็นอยู่แล้วหรือทุกคนอาจจะดูอยู่แล้วมันเป็นดีไซน์นี้นะ อ่าทุกคนสวยเนาะ สวยอยู่นะครับผม โอเคทุกคนเรามาพูดคุยกันครับผมถ้า พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหน มีความคิดเห็นนะเกี่ยวกับตู้น้ำนะครับผมตู้กดน้ำฟรีนะครับผมตู้กดน้ำดื่มฟรีก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างสวยไหมมันดีไหมที่เอามา ติดตั้งอยู่ในภายในสวนหรือว่าในสถานที่ต่างๆในกรุงเทพมหานครนะครับผมสิ่งที่ไม่ควรทำก็คือไปล้างมืออยู่จุดกดน้ำแบบนั้นนะทุกคนนะเพราะว่ามันเป็นจุดที่เรากดน้ำไปกินนะครับผม นะก็คือสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับผม อ่าทุกคนไป คือสุดไม่แน่ใจนะว่าในสวนลุมพินีเนี่ย จะมีกี่จุดนะครับผมที่ มีตู้กดน้ำแบบนั้นนะ แต่สุดเห็นตู้เดียวนะ เห็นสุดเห็นจุดเดียว แต่ไม่แน่ใจว่าศูนย์จะเห็นอยู่จุดไหนอีกนะเพราะว่าในกรุงเทพมหานครนะเขาจะมีตู้กดน้ำแบบนั้นนะ สองร้อยจุดนะมีอยู่สองร้อยจุดทุกคน ถ้าจุดไหน ถ้าพี่พี เอฟ ซี อยู่จุดไหนเห็นก็คอมเมนต์ อ่าบอกเราศูนย์ด้วยนะว่ามีอยู่จุดนั้นด้วยนะครับผม แต่ว่าตามในตามสถานที่ท่องเที่ยว ศูนย์ว่าน่าจะมีน่าจะมีแน่นอนนะครับผมเพราะว่า เออ เราไม่ต้องแบบไปซื้อน้ำกินก็ได้เรามากินแบบ น้ำฟรีแบบนี้มันก็ดีนะครับผมมันสะอาดด้วยนะครับผมข้างในมันก็จะมีแบบที่กรองแบบ ไร้มาตรฐานนะทุกคนนะ ส่วนก็คิดว่าอย่างนั้นนะ อ่า มีก็โอเคทุกคนศูนย์ก็โอเคเหมือนกันนะซึ่งมันก็สะดวกสบายสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เขาแบบ มาเที่ยวในประเทศไทยอาจจะแบบ หาน้ำในสวนมันอาจจะหายากนะครับผมเพราะว่าในสวนมันค่อนข้างที่จะกว้างเนาะอาจจะไปซื้อแบบข้างนอกมันก็ไกลอย่างทุกคนนะมันมีอยู่ในสวนก็โอเคแล้วนะครับผม นี่ครับบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบฟื้นฟูนะครับผมปลูกต้นมงต้นไม้ใหม่นะครับข้างหน้าเนี่ยก็จะมีการแบบเกลี่ยดินนะครับผม โรยฝุ่นนะครับแล้วก็เขาจะปลูก ต้นดอกไม้ใหม่นะครับผม อืม ก็ ซึ่งเป็นช่วงหน้าฝนก็เป็นช่วงที่เหมาะสมแก่การปลูก ต้นไม้ปลูก พืชต่างๆนะครับผม ทุกคนสวยมากช่วงนี้ช่วงนี้สวยมากทุกคน ช่วงหน้าฝนนี่บอกเลยว่าสวยสุดๆนะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับผมที่ได้ยินแบบเสียงนกเสียงกานะครับผมอยู่ ในกรุงเทพมหานครเนี่ยทุกคนซึ่งมันเป็นเมืองที่พัฒนาแล้วก็เจริญมากๆแล้วแหละนะครับผม แต่มันก็ยังมีเสียงนกเสียงกานะครับผม ซึ่งประเทศไทยเขาแบบ วางแผนว่าแบบอยากให้พื้นที่อยากให้มีพื้นที่สีเขียวได้เยอะกว่านี้นะครับผมซึ่งศูนย์ว่ามันเยอะเลยนะต้องปลูกต้นไม้ต่อไปนะครับผมก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่มีพื้นที่สีเขียวเยอะมากๆแล้วนะครับผม แต่ก็ถ้ามีมากกว่านี้ก็ เยี่ยมแล้วก็โอเคมากๆนะครับผม ซึ่งถ้าแบบเมืองที่มันจะพัฒนาเนี่ยมันไม่ได้พัฒนาแค่ว่ามันมีตึกรามบ้านช่องนะครับผมมันต้องมีแบบครบมีพื้นที่สีเขียวนะครับผมเพราะว่า เราไม่สามารถที่จะขาดต้นไม้ได้นะครับผมแต่ต้นไม้มันขาดละลายอีกแล้วแหละนะครับผม โอเค เพราะฉะนั้นเราต้อง อ่า พากันปลูกต้นไม้นะ ว้าวทุกคน จุดนี้เป็น อนุสาวรีย์ในหลวงรหกนะครับผม ก็อยู่หน้าสวนลุมพินีฝั่ง แยกสารแดงนะครับผม เราก็เห็นกัน ตลอดนะที่ศูนย์มาศูนย์ก็เข้าฝั่งนี้ อยู่แล้วนะครับผม คือวันนี้ฝนไม่ตกนะทุกคนเจ้าหน้าที่เขาเลยแบบมารดน้ำต้นไม้นะครับผม วันนี้ไม่เห็นน้ำพุเปิดนะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันก่อนนะแต่ว่าเขามีการ ตัดตกแต่ง ต้นไม้ใหม่นะทุกคน มันก็จะเป็น รูปร่างที่สวยดูกันนะ เพราะว่าต้นไม้แบบนี้มันมันต้องตัดตกแต่งอยู่แล้วนะครับผม มันถึงจะมีเหลี่ยมมีคมแล้วก็ สวยงาม นี่ล่าสุดนี้เขาได้มีการตัดตกแต่งใหม่แล้วนะครับผมแต่ว่าวันนี้ไม่เห็นเขาเปิดน้ำน้ำพุหรือว่า มันอาจจะไม่ถึงเวลาหรือเปล่าเพราะว่ามันจะมีจุด พักเบรกอยู่นะ นะครับ นี่ครับอาคารข้างหน้าที่ทุกคนเห็นเนี่ยคือเป็น โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับผม นี่ครับตึกที่ทุกคนเห็นนี่ก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆทุกคนก็เป็นตึกที่สูงที่สุดของ อ่า โครงการดุสิตพาร์คนะครับผม ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะเป็นน่าจะเป็นตึกที่สูงที่สุดนะครับตอนนี้เขายังทำไม่เสร็จเลยทุกคนน่าจะสูงขึ้นไปอีกนะครับผม ตึกตรงกลางนะตึกที่เขาทำอยู่ตรงเนี้ย แต่ตึกที่ติดกระจกเนี่ยน่าจะสูงแค่นี้แหละ อ่ะตึกที่ทุกคนเห็นข้างหน้าทุกคนนั่นๆน่าจะเป็นโรงแรมนะครับผมที่เปิดไปแล้วนะครับ ที่เปิด ใช้งานแล้วนะครับ คือสามตึกนี่เป็นโครงการเดียวกันหมดนะครับผม มีทั้งคอนโดมิเนียมมี โรงแรมที่พักแบบ หรูหรานะครับผมมีห้างสรรพสินค้ามี สำนักงานออฟฟิศ นะคือครบจบที่เดียวนะครับผมแล้วก็อยู่ใกล้กับ อยู่ใกล้กับสวนลุมพินีนะซึ่งเป็นสวน ใจกลางกรุงเทพมหานครที่มีแบบผู้คนมาใช้บริการมาวิ่งมาเดินแล้วก็มีชาวต่างชาตินะครับผมนะมาเที่ยวซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับชาวต่างชาตินั่นแหละนะครับผม โอเคทุกคนก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ส่วนก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ